เหยียบเหยียบ โอ้ ขึ้นประมาณสามรอบเมื่อกี้นี่สองสามรอบครับ <laughs> รถผมอ่ะขอรอบเดียวพอไม่แก้มือหรอก ระดับไหนครับคันนี้โอ้โห ไม่มีให้แก้มือแน่นอน ขอรอบเดียวพอคันนี้ ไม่อยากจะคุย ให้ภาพมันบรรยาย <laughs> รถน้องเปียโนเมื่อกี้สองรอบแล้ว น่าจะสองรอบเลยดูไปแล้ว <laughs> ผมขอรอบเดียวพอ <laughs> มา ขอรอบเดียวพอครับรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง ไม่ต้องถึงมือเอ่อ แมคโครไม่ต้องไหลลงอีกรอบครับ ขอรอบเดียวพอ เกือบเสร็จแล้วนะครับเอ่อ ที่เทของเรา งานเหมา มา ดูทางดูทางเดี๋ยวจะให้ดูทาง นี่ อย่างโหดนะครับ ทางอย่างนืดครับ ขอรอบเดียวพอไม่อยากแก้มือครับแก้มือแล้วมันดูแบบ มันอ่อนเกินนะครับน้องๆ <laughs> มาเราชมว่าพลังแปด อี เราจะไหวหรือเปล่า นี่ ออกก็ เดี๋ยวต้องนี่ นี่ครับใครที่อยากจะรู้สูตรผมนะครับเนี่ย ปิดเลยเลยครับ เอ ซี อ่ะไม่ต้องเปิดครับ มันจะได้ไม่หนักเครื่อง ปิดไปเลย นี่ ยิ่งรถคันไหนคอมแอร์ใหญ่รถนั้นยิ่งหนักเลย ปิดไปเลยครับช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะมากสำหรับรถดำที่ไปทางหนืดหรือว่าขึ้นบ่อ นะครับมันจะทำให้เครื่องเบาลง เครื่องมันมีกำลังมากขึ้นมันไม่หน่วง อย่าไปยกคันเร่งครับถ้าสมมติเราขึ้นบ่ออย่างนี้เหยียบก็คือเหยียบเสมอจนขึ้นเลยครับ ถึงมันจะ ต่อให้มันเร็วเกินหรือว่าช้าหรือว่าไงก็เหยียบให้เสมอครับเหยียบให้รอบมันเสมอถ้าเราปล่อยปุ๊บมีสิทธิ์ที่จะ เอ่อ ไม่ไหว หรือถ้าเราเหยียบเยอะกว่าเดิมมีสิทธิ์ที่มันจะพุ่งแบบยกล้อนะครับ เหยียบเสมอเสมอครับแบบนี้ มา ชมพลังแปด อี วู้ สบาย <laughs> ไม่ต้องถึงมือแมคโครครับ แมคโครไม่ได้กินดากผมแล้ว <laughs> ไล่รอยข้างหลังมันคืออะไร <laughs> หาตัวเอง อู้ทางเริ่มเสียแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกครับวันนี้ ช่วงประมาณบ่ายน่าจะเสร็จอยู่เนาะ เพราะว่าดูจาก เอ่อที่เทแล้วมันเหลือนิดเดียวเองครับมันเหลือไม่เยอะเลย พอดีเลย น่าจะเกือบเต็มวันนะวันนี้หรือไม่ก็เต็มวันละ อันนี้ทีมงานพี่เต้ยังไม่รู้เลยครับว่าจะย้ายไปลงไหน ไม่รู้ว่าจะได้ไปทางไหนนะครับรถผมเนี่ย แต่ไปดูงานอยู่ลำดวน รอดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า พ่อกำลังไปดูอยู่ ช่วงนี้ก็วิ่งเขตนี้ไปก่อนนะครับ ยังน่าจะยังไม่ได้ไปบ้านกวดหรอก เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับว่าจะได้ไปหรือว่าจะ วิ่งแถวนี้ เพราะว่าต้องดูงานก่อนถ้าทางนู้นงานมัน ยังไม่ใช้รถเยอะ ก็ยังไม่ไป เก็บงานแถวนี้ก่อนครับมันอยู่ใกล้ๆอู่ด้วยไงเวลา service มันง่าย อยู่ใกล้บ้านด้วยครับ ผมอยากอยู่ใกล้บ้านอยู่นะเพราะว่าเวลา ปู่ย่าอะไรแกใช้นู่นใช้นี่มันก็ง่ายกว่า ถ้าเราอยู่นู่น มันยากครับไกล มีงานมีอยู่สองงานนะตอนนี้คืองานอยู่ลำดวนแล้วก็งานวิ่งลูกลังครับแต่งานวิ่งลูกลังนี่ ยังไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับรู้แค่ว่า เอ่อขนลูกลังเทถนนนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ากี่กิโลยังไงยังไงบ้างนะครับเที่ยวเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง แล้วก็ที่ไหนยังไม่รู้นะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าที่ท่าตูมแถวท่าตูมอะไรนี่เลย แต่ก็ว่าราคาดีอยู่นะวันหนึ่งก็ได้สิบเที่ยวครับ ราคาก็ใช้ได้ เที่ยวละประมาณสองสามร้อยหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจนะอันนี้เที่ยวราคาเที่ยวผมยังไม่ได้ยังไม่ทราบนะครับตอนนี้ แต่เห็นเห็นเจ้าชวนอยู่แต่ยังไม่รู้ยังไม่ได้ตอบตกลงครับตอนนี้งานลูกลังนะ แต่ว่างานที่ลำดวนอ่ะ ก็ถ้าเกิดยังไม่เสร็จอ่ะ ก็ไปวิ่งได้อยู่ครับ แต่ถ้า เสร็จแล้วหรือว่าเขาไม่เอารถก็น่าจะต้องหางานเรื่อยๆ แต่พี่เต้แกก็มีอยู่นะมีงานอยู่แต่มัน มันไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าครับเพราะว่าน้ำมันท่วม เกิน <laughs> บอกให้ผมส่งคลิปขึ้นบ่อให้ผมก็ไปถ่ายตอนผมเดินขึ้นบ่อแล้วเนาะ <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคครับโอ้ โหร้อนมากเลยครับร้อนมากเลยโอ้ช่วงนี้ อากาศดี <laughs> ไม่ใช่อากาศดีหรอกรถแอร์เย็น โอ้ โชคดีนะได้บ่อใกล้ ถ้าวิ่งไงบ่อไกลตรงนั้นนี่ไม่เสร็จง่ายขนาดนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับก็ถ่ายให้ชมครับการขึ้นบกขึ้นบ่อ มัน มันอยู่ที่ตีนคนขับนะครับมันไม่ได้อยู่ที่รถแรงหรือไม่แรง ถ้าเหยียบมิดมันก็ไปไป ถ้า <laughs> ถ้าเหยียบครึ่งเดียวมันก็ไม่ไปหรอก โอเคครับบ๊ายบายครับ